สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับ มาดู10ล้อกันบ้าง10ล้อนะครับ10ล้อไม่ต้องรอ10โมงนะฮะ <laughs> อยู่กับแคทคันใหญ่นะครับ เห็นป้ายทะเบียนก็รู้นะว่าอยู่ประเทศไหนนะฮะ <laughs> มาดูขึ้นบ่อกันนะครับโปรเฟียนะฮะ โปรเฟียแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อยู่กับแคท 320B นะครับ แต่ว่ามันใหญ่จัง โอ้ สภาพดีนะครับมีตัวหนังสือญี่ปุ่นหรือจีนก็ไม่รู้นั่นนะ มีลายแยกด้วย หินดินสวยมากเลยนะครับ อันนี้อยู่ทางกระบินนะฮะอยู่ทางกระบินนะครับ กระบินอยู่ฝั่งไทยก็กระบินนะครับแต่อยู่ฝั่งเขมรก็เป็นกระบินเหมือนกันนะครับอยู่ติดตะเข็บชายแดนนะครับ พอดีขี่รถเล่นผ่านมาเจอพอดี เอาจัดให้เลยนะฮะ หลายๆคนอยากดูรถ ฝั่งกัมพูชานะครับแปลกๆแต่งแปลกๆอันนี้ยังไม่แปลกนะเนี่ยผมว่าจะไปทางบัตรพัทบองแต่ว่ามันติดสงกรานต์พอดีก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ បាទជំរាបសួរបងដែលបើកគ្រឿងចក្រផងណាបើសិនបងចូលទៅមើលកុំភ្លេចចុច like ចុច share ហើយនិង comment ឲ្យបងដឹងផង <laughs> ជំរាបសួរបងប្អូនតាមបណ្ដាញ YouTube នៅប្រទេសខ្មែរផងណា โอ้เร็วนะครับแต่แอร์ไม่มีนะฮะ น่าจะไม่มีแอร์นะครับ โซ่ใส่หลายตักเนี่ย ดูตอนขึ้นบ่อนะครับชันมากเลยนะฮะ เป็นน่าจะตักดินขายนะน่าจะขุดสระ เล่าดินไปขายตามหมู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่มีน้ำเลยนะครับแห้งมากเลย ดินก็โหงามมากดินนะครับ ถมที่นี่สุดยอดเลยนะฮะ ดินเป็นดินหินกรวดๆ อันนี้อยู่ติดตะเข็บชายแดนเลยนะครับ อยู่ฝั่งกัมพูชานะครับท่านผู้ชม ราคาดีมากเลยครับงานดินเดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี้สอบถามไปยังทีมงาน6ล้อนะครับ วิ่งในที่เที่ยวละ250 บาท พร้อมดันพร้อมตัก ใส่5ตัก โอ้มาแล้ว โอ้ ท่วมไปเลย โอ้ โอ้ยคุณ โอ้มันเอียวไม่ได้นะครับต้องขึ้นไปแล้วก็กลับถอยด้วย นี่จริงๆต้องบิดตัวไปนู่นแต่บิดไม่ได้ โอ้ ทางจำกัดนะครับ10 ล้อโปรเฟีย กระบะเนี่ยปิดผ้าใบได้ด้วยนั่นน่ะ ไปแล้วออกซ้าย อันนี้ออกซ้ายไปพัตบองนะครับ ถ้าไปขวานี่ไป กบินนะครับไปชายแดน กบินบุรี เอ๊ะฝั่งไทยก็จะเป็นนี่แถวแถวสวนส้มหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจนะ แต่ฝั่งกัมพูชาเขาเรียกว่าซากบิน มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับเปอร์เฟีย อันนี้ใช่ป่ะ เอ๊ะไม่ใช่นะครับอันนี้รุ่นไหนไม่รู้เนี่ย พวงมาลัยซ้ายนะครับ พวงมาลัยซ้ายวิ่งขวา เนี่ยมันจะมีผ้าใบปิดข้างด้วยนะ ผ้าใบน่าจะเป็นมอเตอร์หรือเปล่านะ เสียงท่อโอ้เสียงท่อนี่สุดยอดเลย พัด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  อันนี้รุ่นอะไรไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ยี่ห้ออะไรวะ ฮิโน่ป่ะไม่ใช่อ่ะ ASIA จักยี่ห้ออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะ <laughs> ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร แต่เสียงเครื่องนี่น่าจะแรงน่าดูเลยพุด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 เลย นี่ชอบไมโครนะรุ่นเก่าแต่ว่า ยังเฟี้ยวอยู่ ฝาท้ายไม่ปิดแน่เลย โหไม่มีแอร์ด้วยอ่ะโคตรร้อนเลยละพี่ อากาศร้อนมากเลยนะครับ โอ้ดิน ไม่แข็งมากนะครับดินงี้วิ่งหน้าฝนนี่สบายเลยเนี่ย เขาหยุดวันนี้นะครับ เขาหยุดสงกรานต์วันนี้แหละ รถเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าจังหวะเขาหยุดพอดีมีทีมงานเยอะมากเลย โอ้บางคันนี่หล่อๆทั้งนั้นเลยนะฮะรถแปลกๆประหลาดๆนะครับกระบะ แหมเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ โอกาสหน้า รอเขาเปิดด่านดีๆก่อน ข้ามง่ายก่อน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูบ่อยๆสิ้นเดือนก็จะมา1วันนะครับ มาหลายวันไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเองต้องทำงานไปด้วย <laughs> สิ้นเดือนมา1วันแล้วก็ไปถ่ายรถแปลกๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันมาบ่อยๆนะครับ ใครที่อยากชมนะครับ อยากดูนะครับ คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูบ่อยๆนะครับ บางครั้งเนี่ยเคยนะครับ เคยมี FC ในกัมพูชานะครับ จะถ่ายคลิปไปให้แต่ว่ามันไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ภูมิใจเหมือนเราได้มาเห็นตัวเอง ได้มาเห็น ได้มาดู ได้มาถ่ายทำ แล้วก็พากย์เสียงแบบสดๆ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ คือมันรู้สึกว่ามัน ภูมิใจ รู้สึกว่ามันมีความสุขมากกว่านะครับ จริงนะคือคนเรามันอยู่กับสิ่งที่เราชอบเนี่ย มันอยู่กับสิ่งที่เราชอบ มันมีความสุขนะผม คือ คนที่รักรถ คนที่ชอบรถเท่านั้นถึงจะเข้าใจนะผมว่า มันมีความสุขอย่างหนึ่งนะ มันเป็นความสุขของเราอย่างหนึ่งถึงแม้มันไม่ได้เยอะไม่ได้มากนะครับ แต่มันเป็นความสุขนะครับ แต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มีหมวกมีนั่น ก็ถือว่า โอ้เสียงเครื่องนะครับ เสียงยังกับ เฮลิคอปเตอร์เลย อี สนั่นมาเลย ชมกันมา โอ้ มันไม่ใช่รถแรงนี่หว่า มันท่อแตกนี่หว่า ถอย ปัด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 โอ้โหยางระเบิดตรงนี้นะมึงเอ้ย งามไส้เลยกู โอ้ยางหน้าดูดอก ดูดอกยางหน้า นี่พวงมาลัยซ้ายนะครับพวงมาลัยอยู่ฝั่งนี้นะ ไปแล้วหมดแล้วยังไม่รู้เนี่ย ใหม่เปล่า ออกไปตรงวิ่งขวานะครับ มาวันแรกนี้ผมตกใจผมลืมนะครับวิ่งซ้ายมอไซค์เขาตกใจหมดเลย